Before learning the next lesson or chapter or unit, I would like you to differentiate two, uh, two English words. The first one is healthy. What does healthy mean? What does healthy mean? What does healthy mean? Who can explain his resume now? Healthy, healthy, health, strong, and now. healthy, how health, strong and well, healthy, o health, w strong and well, healthy ส so ุขภาพดีจดลงไป H E A L T H Y healthy ส so ุขภาพดี H E A L T H Y healthy ส so ุขภาพดี H E A L T H Y healthy สุขภาพดีอ้าวปฏิบัติ healthy, Okay. Healthy is the opposite word or or antonym of unhealthy. Unhealthy, unhealthy, not good for your health. Unhealthy, not good for your health. unhealthy not good for your health unhealthy ไม so ่ดีต่อ e สุขภาพ U N R S E L T S Y unhealthy ไม so ่ดีต่อ e สุขภาพ U N n S E L T S Y unhealthy ไม so ่ดีต่อสุขภาพ U N n S E L T S Y unhealthy ไม่ดีต่อสุขภาพปฏิบัติ You are a healthy, healthy, uh, healthy, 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 in the Okay, you will. Uh, if you uh, if you if you would like to put the answers correctly, absolutely, you shall translate all these English sentences into Thai language. You shall comprehend, you should make sense what they are about, and uh, then you put the group of these faces in. The correct circle for example e j a m p h o กินอาหารขยะพวกเก่งๆเชให้เบอร์โดเอจัมโฟดกินอาหารขยะเจมเเบอร์โดไอ้วิดอะไรครูหก็รู้รว่าใครอ่านเป็นเก่งเทำไมเเชฟไคูปองนี่ยคูปองอยู่นี่อยู่นี่อีจังโฟดเห็นไหมเห็นไหมเชฟวิดยังเชฟวิดยี่เชฟปาวานยัง อ้าวอาอนบอกกัน Eat Jump Food กินอาหารขยะ Eat กินอาหารขยะกินอาหารขยะ Eat Jump Food กินอาหารขยะตาวา Eat j u กินอาหารขยะเป็นเฮลซี่หรืออันเฮลซี่อันเฮลซีอนเะครับนะ Eat ัง m ู f o อันเฮลซี่ อจังโฟนอ่นเตต่อไปซ้ายมือก่อนดูแอสเซสไซจิ้มไม่เื่อแผนดู e อ e เซ i ไซดูแอสเซสไซเอาไปอ่านดูแอสเซ i ไซออกกําลังกายดู e อ e r ซสไซออกกําลังกายดูแอสเซสไซออกกําลังกายหัปองดู e อสกซ i ไซเฮลตี้ y รืออันเฮลตี้ เฮลซี่ดูแอสซายเฮลซี่ต่อไปบาจัทีสแปลงฟันจิ้มไม่เพื่อโดบ้านจัวทิสแปลงฟันบาจัทีแปลงฟันไปโดตาบาจัวทิสแปลงฟันบาจัวทิสแปลงฟันบานจัทแปลงฟันเบน ปาาโจ๊ดซแปลงไฟเป็นเฮลตี้แรืออันเฮลตี้เฮลตี้ปาโจ๊ดซแปลงไฟเป็นเฮลซี้ต่อไปจิ้มไม่เปิดดอว์ชโมาทีวีจิ้มไม่เปิดดอสัยเอ,เ,อเ,เอาไปวอชโมาทีวี ดูทีวีมากเกินไป Watch Smart TV ดูทีวีมากเกินไป Watch Watch Smart TV ดูทีวีมากเกินไปเอาเนืองอ่านอ่าน Watch Smart TV เป็น e a l t h y หรืออ่น e a l t h y อ่าน healthy อ่ e a l t h y นะครนะ ต่อไปจิ้มไม่เบืร์ดูอีทเป็นเจตบิลวเอาไปอีทเป็นเจตบ่าวกินผักอีทเป็นเจตบิลกินผักอีทเป็นเจตบิลกินผักเป็นอะไรบิงกันเฮลที่ต่อไปสวางเออ get enough sleep นอนหลับเพียงพอ แกดีนาสลิปเนี่ยแหละนอเพียงพอจิ้มไปเพื่อนโด้แกดีน่าสลิปต่อไปแกดีน่าสลิปนอนหาับเพียงพอแกดีน่าแกดีนาสลิปนอนหาับเพียงพอแกดีนาสลิปนอนหาับเพียงพอเวนเป็นเฮลที่และอ่เฮลที่เฮลที่ต่อไปเจม เดิงฟิเด้งเฟซีเดสงเดือน้ำัดลมเจมส์่บ้านดูด้วยเอาไปดงเฟสเด้เดือดน้ำอัดลมเดิงเฟิซีเด้์เดือดน้ำมัดลมเดิงเฟซีเด้์เดือดน้ำัดลมเป็นอะไรคุปองฮลซีหรืออันเฮลซีอันเฮลซี่ ต่อไปจิ้มไเพื่อนดูเด็กีนาพอเธอเดิมน้ำตาเพียงพอเอาไปเด็กีนาพอเธอเดือมน้ำตาเพียงพอเด็กีนาพอเธอเดิมน้ำตาเพียงพอเด็กีนาพอเธอเดืมน้ำตาเพียงพอเป็นอะไรปราวานอันเฮลทีมาครับ ต่อไปที่ไม่เพื่อนดเพูเมนี่วิดีโอเกมส์เอไปเพทูเมนี่วิดีโอเกมส์เล่นวิดีโอเกมส์มากเกินไปพทูเมนี่วิดีโอเกมส์เล่นวิดีโอเกมส์มากเกินไปแพทูเมนี่วิดีโอเกมส์เล่นวิดีโอเกมส์มากเกินไปเพทูเมนี่วิดีโอเกมส์เล่นวิดีโอเกมส์มากเกินไป เป็นอะไรเป็นอะไรเดิมอ่านแถวซีต่อไปอ่านสุดท้ายอ่านตามโก้ e t s แ r e s ์ about school เคียดเกี่ยวกับโรงเรียนเกสแตร s ์ about school เคียดเกี่ยวกับโรงเรียนเกสแตร s ์ about school เคียดเกี่ยวกับโรงเรียน เป็นอะไรปีโป้อ n h e a l t h y Unhealthy now you can live alcohol b e o o l e it is your t e s t m o r e